สำหรับเล่มนี้นะจี้ซิวเหนียนหรือพระเอกของเราเนี่ยทรงงานหนักมากสมกับที่ได้ขึ้นปกเลยทีเดียวความจริงตีแสกหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นฉันจะช็อกไปแล้วเอาจริง เนื่องด้วยว่าในรายการเนี่ยนะมันจะมีผู้กำกับคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทกับพระเอกนี่แหละ แล้วก็โหมทำงานหนักมากจนเริ่มมีไอของความตายลายล้อมร่างกายออกมา พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เคยเตือนแล้วนะว่าพักผ่อนบ้างพักผ่อนบ้างแต่เขาก็แบบเออโอเคโอเคโอเคอะไรเงี้ยแต่ก็โต้รุ่งอยู่ดีมึง สุดท้ายเนี่ยก็เลยหัวใจล้มเหลว แน่นอนว่านายเอกของเราเนี่ยก็ไปรับออเดอร์นะ แต่ความซวยก็คือว่าพระเอกเนี่ยดันอยู่กับผู้กำกับคนนั้นพอดี พอไปเนี่ยนะก็เลยโป๊ะแตกว่าเออ เป็นยมทูตไม่ใช่ผู้สื่อวิญญาณอย่างที่คิด ความจริงข้อนั้นเนี่ยก็ทำให้พระเอกเนี่ย blank ไปแล้วหนึ่งนะ แถมยังมีตัวร้ายจากเขตตะวันตกเฉียงใต้โผล่มาอีก ซึ่งก็คือไอ้ตัวที่มันเป็นศัตรูกับนายเอกที่มันเอาเรื่องเสียอันนั่นแหละ พอมาถึงเนี่ยก็ความร้าวฉานคืองานของเราปั่นเก่งยิ่งกว่าเครื่องซักผ้างงมากเป็นยมทูตหรือเป็นเจ้าของร้านซักรีด ปากพ่อยนะหลุดความจริงทุกอย่างที่นายเอกไม่อยากให้พระเอกรู้ออกมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าทางกรมยมทูตเนี่ยสงสัยว่าพระเอกเป็นวิญญาณเถื่อน ไหนจะเรื่องที่นายเอกมาที่นี่เพื่อจับตามองพระเอกเห็นพระเอกเป็นแค่ออเดอร์ ซึ่งไอความจริงตรงนี้แหละที่มันแบบจี๊ดจี๊ดยิ่งกว่ารู้ว่านายเอกเป็นยมทูตอีก สรุปคือที่ผ่านมาที่เขาทำดีกับเราที่ช่วยเหลือเราคือ พอเขาเห็นเราเป็นออเดอร์แค่นั้นเองเหรอ ไม่เคยเห็นเราเป็นเพื่อนเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มาถึงตรงนี้เนี่ยฉันก็ใจเสียมากๆนะ เอาละความร้าวฉานมันมาแล้วสินะ แต่โชคดีมากฉันขอยกพี่จี้ซิวเหนียนเนี่ยขึ้นเป็นลูกรักอันดับหนึ่งของฉันไปเลย พอแทนที่พี่แกจะตีโพยตีพายคิดไปเองอย่างที่ฉันกลัวเนี่ยพี่แกหันไปมองท่านลู่แล้วก็ถามว่าจริงเหรอ และไม่สนใจคำปั่นของไอตัวร้ายจากเขตตะวันตกเฉียงใต้เลยแม้แต่นิดเดียวเอาง่ายๆ คือถ้าเกิดท่านลู่บอกใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ซึ่งก็โชคดีมากที่ท่านลู่ก็หันมาแล้วก็ยิ้มบอกว่าที่ผ่านมาพี่ไม่รู้เลยจริงๆหรอ เรื่องราวเนี่ยมันก็เลยจบสวยอย่าง happy ending อีตัวร้ายก็งงไปเลยว่าอ้าว คือมึงไม่ทะเลาะกันเหรอ กูปั่นตั้งนาน หมดเวลาของแกแล้วค่ะอีปะทองไปไหนก็ไปเลยค่ะ และหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เปิดใจพูดคุยกันนะทำให้จี้ซิวเนี่ยเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าตกลงเนี่ยลู่ซี่ไม่ได้อายุ สิบแปด แต่อายุถึง สองร้อย กว่าปี แล้วเจ้าปลาเมื่อยแมวอ้วนน่ารักตัวนี้ก็คืออยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว อายุมากกว่าตัวเองอีก แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยนะด้วยความว่าพี่แกเนี่ยติดฟิลเตอร์ให้ลู่ซี่ไปแล้วนะว่าเป็นเจ้าเด็กบริสุทธิ์ผุดผ่องดุจผ้าขาว เป็นเจ้าเด็กที่แบบว่าน่ารักเหมือนไอ้เต้าลูกหมาน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงปฏิบัติตัวกับน้องเหมือนเดิม ซึ่งต้องย้อนความก่อนนะว่าในรายการเนี่ยเขาจะยึดโทรศัพท์เด็กฝึกทุกคนแล้วเขาก็จะคืนให้เป็นช่วงเวลาเพื่อให้ไปติดต่อหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เขาเคยคืนไปแล้ว และตอนนั้นเนี่ยลู่ซี่ก็ไม่รู้จะโทรหาใครนะก็เลยโทรหาแมว แต่ครั้งนี้เนี่ยปาเมื่อยหรือก็คือเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยมาอยู่กับลู่ซี่ในค่ายฝึกแล้วนะก็เลยไม่ได้โทรหาใครเลยนั่งเล่นกับแมวไปคนเดียว แต่อยู่ๆเนี่ยโทรศัพท์ของลู่ซี่ก็มีสายเรียกเข้า เฮ้ย